พ่อกระโดดลงบ่อมืดเพื่อช่วยลูกสาวที่กรีดร้อง แต่ผ่านไป2 ชั่วโมงไม่มีใครกลับขึ้นมา สิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้บ่อน้ำแห่งนี้ไม่ใช่แค่ความมืดธรรมดาแต่คือบางอย่างที่พร้อมจะกลืนกินทุกชีวิตที่เข้าใกล้ ท้ายที่สุดแล้วพ่อจะรอดออกมาได้หรือไม่และบ่อน้ำนี้ซ่อนความลับอันน่าสะพรึงกลัวอะไรไว้กันแน่ พ่อวิ่งฝ่าความมืดออกไปหลังบ้าน เสียงกรีดร้องของลูกสาวยังสะท้อนก้องในหัว บ่อน้ำเก่าถูกล้อมด้วยหญ้าขึ้นรกจนแทบมองไม่เห็นขอบ เขามองลงไปเห็นเพียงความมืดสนิท หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมา โดยไม่คิดอะไรพ่อกระโดดลงไปทันที น้ำเย็นเฉียบโอบรัดร่างกายทันทีที่จมลง กลิ่นอับของดินโคลนและน้ำขังตีขึ้นจมูก เขาดำลงไปลึกเรื่อยๆพยายามมองหาลูกสาว แต่มีเพียงเงามืดที่ว่ายวนอยู่รอบตัว สองแขนกวาดไปมาเจอเพียงตะไคร่ลื่นเกาะตามผนังบ่อ เสียงหายใจหนักดังสะท้อนอยู่ในหู เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าร่างกายเริ่มอ่อนแรง เขาเงยหน้ามองขึ้นไปด้านบน ปากบ่ออยู่ไกลจนเหมือนเลือนราง พ่อพยายามตะโกนแต่เสียงกลับถูกน้ำกลืนหาย ความหนาวเย็นเริ่มกัดกินผิวหนัง แล้วสายตาเหลือบไปเห็นบางสิ่งขาวซีดเคลื่อนไหวอยู่ข้างล่าง มันไม่ใช่ลูกสาว มันคือมือหนึ่งที่ยื่นออกมาจากความมืด จับข้อเท้าเขาแน่นจนขยับไม่ได้ หัวใจแทบหยุดเต้น แรงดึงมหาศาลลากเขาลงลึกกว่าเดิม รอบตัวเงียบสนิท แต่เสียงกรีดร้องกลับดังขึ้นอีกครั้ง ดังมาจากในน้ำใต้เท้าของเขาเอง พ่อพยายามดิ้นสุดแรง แต่ยิ่งดิ้นข้อมือเย็นชืดนั้นยิ่งบีบแน่นขึ้น เขารู้สึกได้ถึงเล็บแหลมที่จิกเข้าผิวเนื้อ ความเจ็บแสบแล่นไปทั่วร่าง น้ำเริ่มไหลเข้าปากเขาสำลักจนแทบหายใจไม่ออก แสงรางๆจากปากบ่อข้างบนยังพอให้เห็นเงาเคลื่อนไหว ร่างซีๆโผล่ขึ้นมาใกล้สายตา ดวงตาขาวโพลนไร้รูม่านตา ปากอ้าออกกว้างเกินมนุษย์ น้ำสีดำทะลักออกมาจากปากนั้น พ่อพยายามตะกุยกำแพงบ่อ แต่ตะไคร่ลื่นจนไม่มีอะไรให้เกาะ เล็บขูดจนเป็นรอยเลือดบนกำแพงหิน เสียงหอบหายใจเริ่มขาดห่วง แล้วเขาได้ยินเสียงลูกสาวอีกครั้ง คราวนี้ดังชัดอยู่เหนือศีรษะ เสียงร้องเรียกคำว่าพ่อก้องสะท้อนลงมา หัวใจเขากระตุก พยายามเงยหน้ามองขึ้นไป แต่ร่างซีดนั้นกลับขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิม มือมันจับแขนอีกข้างของเขา บีบจนกระดูกกลั่นกรอบ ความมืดรอบตัวเริ่มหนาแน่นขึ้น เหมือนทั้งบ่อกำลังปิดเขาไว้ ความหนาวเย็นไม่ใช่แค่รอบกายแต่แทรกเข้าไปในเลือด ทันใดนั้น เขาสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่ลากผ่านขาของตนเอง เหมือนมีหลายร่างอยู่ใต้น้ำ เงาสีดำจำนวนมากหมุนวน บางเงาเหมือนเด็กบางเงาเหมือนคนแก่ ทั้งหมดต่างเอื้อมมือมาหาเขา เสียงกระซิบแผ่วดังขึ้นรอบทิศ ประโยคที่ฟังไม่ออกแต่กดดันจิตใจอย่างรุนแรง เหมือนเสียงนั้นสาปแช่งให้เขาจมลึกลงไปเรื่อยๆ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก สายตาพร่ามัว แต่ยังพอเห็นปากบ่อด้านบนที่ห่างออกไปไม่ถึง3 เมตร เขาพยายามรวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย เตะและดึงตัวเองให้หลุดออกจากมือซีดนั้น แต่ยิ่งทำก็ยิ่งถูกแรงมหาศาลถ่วงลง แล้วทันใดนั้น เสียงกรีดร้องของลูกสาวเปลี่ยนไป ไม่ใช่เสียงหวาดกลัว แต่เป็นเสียงหัวเราะแหลมสูงสะท้อนลงมา พ่อเบิกตากว้าง เลือดในกายเย็นเฉียบ ก่อนที่เขาจะรู้สึกว่ามีบางสิ่งโอบรัดรอบลำคอ ดึงเขาจมลงไปในความมืดที่ไร้ก้นบ่อ ดวงตาพ่อยังคงเบิกโพลง แต่แสงเลือนรางจากปากบ่อถูกกลืนหายไปทีละน้อย ความมืดเข้าครอบงำ เหมือนเขากำลังจมลงสู่โลกอีกใบที่ไม่ใช่โลกมนุษย์ เสียงหัวเราะของลูกสาวยังดังสะท้อน แต่คราวนี้มันฟังเหมือนมาจากรอบทิศ ไม่ใช่จากด้านบน มือซีๆจำนวนมากตะปบลงบนร่าง บางมือเย็นเหมือนน้ำแข็ง บางมือกลับอุ่นเหมือนเนื้อที่ยังมีชีวิต ทุกมือกดร่างเขาลงไปเรื่อยๆ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด ปอดแทบแตกจากแรงกดดันของน้ำ สายตาพร่ามัวเต็มไปด้วยฟองอากาศ แต่เขาก็เห็นภาพหนึ่งแทรกเข้ามา เป็นภาพลูกสาวยืนอยู่ริมบ่อ ใบหน้ายิ้มกว้างดวงตาแดงฉาน ราวกับไม่ใช่ลูกสาวที่เขาเคยรู้จัก ริมฝีปากเธอขยับเหมือนพูดบางอย่าง แต่ไม่มีเสียงออกมา มีเพียงเสียงน้ำแตกกระจายและเสียงหัวเราะซ้อนทับ พ่อพยายามจะตะโกนเรียก แต่สิ่งที่ออกมาจากปากมีเพียงฟองอากาศ ร่างกายหนักขึ้นเรื่อยๆ เหมือนถูกถ่วงด้วยก้อนหินนับสิบ ทันใดนั้นเขาสัมผัสได้ถึงพื้นบ่อ แต่พื้นนั้นไม่แข็งเหมือนหินหรือดิน มันนิ่มและยวบยาบราวกับร่างคนซ้อนทับกันนับร้อย เขามองลงไป ใต้เท้ามีดวงตานับไม่ถ้วนจ้องมองกลับมา แต่ละดวงตาขาวซีดไม่มีรูม่านตา เปลือกตาแหว่งหายเหมือนถูกฉีก เสียงกรีดร้องประสานกันดังขึ้นจากใต้เท้า ราวกับทุกดวงตาเหล่านั้นกำลังร้องขอความช่วยเหลือ พ่อแทบเสียสติ เขาพยายามปีนกลับขึ้น แต่เงาดำโอบรัดลำตัวจากทุกทิศทาง ลากเขาลงไปในชั้นลึกกว่าเดิม โลกใต้น้ำเริ่มเปลี่ยนไป มันไม่ใช่บ่อธรรมดาอีกแล้ว รอบตัวเต็มไปด้วยกำแพงเนื้อที่สั่นไหว กลิ่นเหม็นคาวเหมือนเลือดเน่าแรงจนแทบขาดใจ แล้วตรงหน้า เขาเห็นร่างเด็กหญิงผมยาวลอยอยู่กลางความมืด ชุดเดรสขาดวิ่นลอยพลิ้วไปตามกระแสน้ำ ดวงตาปิดสนิทเหมือนคนหมดสติ หัวใจพ่อกระตุก เขาเหยียดมือออกไปทันที หวังคว้าร่างนั้นกลับมา แต่เมื่อมือเขาแตะตัวเด็กหญิง ดวงตาของเธอกลับลืมขึ้นช้าๆ เผยให้เห็นดวงตาขาวโพลนไร้แววชีวิต พร้อมกับรอยยิ้มเย็นชืดที่ไม่ใช่รอยยิ้มของลูกสาวเขาเลย รอยยิ้มนั้นค่อยๆกว้างออก มุมปากฉีกจนถึงแก้ม ฟันเรียงกันแน่นสีดำคล้ำ น้ำขุ่นไหลออกจากปากเป็นสายยาว พ่อผงะถอยแต่สายตาไม่อาจละไปได้ ดวงตาขาวโพลนของเด็กหญิงมองตรงมาที่เขา เต็มไปด้วยความว่างเปล่า แต่กลับแฝงแรงกดดันจนหัวใจแทบหยุดเต้น ร่างเด็กหญิงค่อยๆยกแขนขึ้น ท่ามกลางความมืดนั้นแขนของเธอดูยาวผิดปกติ ปลายนิ้วซีดเซียวแหลมคมเหมือนกรงเล็บ ค่อยๆเอื้อมมาแตะที่ใบหน้าพ่อ สัมผัสนั้นเย็นเยียบจนเหมือนน้ำแข็งกัดผิว ร่างพ่อสั่นสะท้าน เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นข้างหู เป็นเสียงเดียวกับเสียงลูกสาว แต่เต็มไปด้วยโทนแหลมต่ำที่ไม่ใช่มนุษย์ พ่ออยู่ด้วยกันตรงนี้ตลอดไป หัวใจเขากระตุก สติแทบแตกสลาย เขาสะบัดหน้าแล้วตะโกนเสียงแหบพร่า แต่เสียงหายไปในน้ำ เงามืดรอบๆเริ่มขยับเข้ามาใกล้ บางเงามีรูปร่างเหมือนเด็กเล็ก บางเงาเหมือนหญิงชรา ทุกสายตาขาวโพลนกำลังจ้องมาที่เขา เสียงหัวเราะและเสียงร้องให้ดังประสานกัน คล้ายทั้งความเจ็บปวดและความสุขผสมอยู่ในเสียงเดียว พ่อพยายามใช้แรงเฮือกสุดท้ายผลักร่างเด็กหญิงออกไป แต่ทันทีที่เขาสัมผัส แขนของเธอแตกออกเหมือนโคลนเน่า เผยให้เห็นสิ่งที่คลานออกมา แขนเล็กๆของเด็กหลายสิบคนโผล่ออกมาจากบาดแผลเน่าบนร่างนั้น ทุกแขนเอื้อมมาจับเขาพร้อมกัน ดึงร่างเขาให้จมลึกลงไปในความมืดที่หนาทึบ ความกดดันจากน้ำมหาศาลบีบรัดปอด ดวงตาพร่ามัว เลือดเริ่มไหลออกจากจมูกและหู เขาเหลือบตาขึ้นไปยังปากบ่ออีกครั้ง และสิ่งที่เห็นทำให้หัวใจเขาแตกสลาย ลูกสาวของเขายืนอยู่ริมบ่อจริงๆ ยืนตัวสั่นน้ำตาไหลพราก ร้องเรียกพ่อด้วยเสียงสั่นเครือ ร่างที่เขาเห็นใต้น้ำเมื่อครู่ ไม่ใช่ลูกสาว แต่เป็นบางสิ่งที่เลียนแบบลูกของเขาอย่างสมบูรณ์ ในขณะเดียวกัน มือเน่าเฟนับร้อยยังคงกระชากเขาลงลึก เสียงหัวเราะผสานเสียงร้องของลูกสาวด้านบน ดังประสานกันราวกับจะฉีกสติของเขาออกเป็นเสี่ยงๆความมืดเบื้องล่างเริ่มเผยช่องว่าง ราวกับมีประตูอีกบานเปิดออกใต้ก้นบ่อ ประตูสู่ที่ที่ไม่ควรมีใครตกลงไปถึง ใต้เท้าของพ่อ ความว่างเปล่าที่เผยออกมาเหมือนเหวไร้ก้น กระแสน้ำหมุนวนแรงดึงร่างเขาใกล้ประตูนั่นทุกที เสียงครางต่ำดังสะท้อนจากข้างล่าง ไม่ใช่เสียงของคนแต่เหมือนเสียงคำรามจากสิ่งที่ใหญ่โตเกินกว่าจะเป็นมนุษย์ มือซีดนับร้อยยังรัดร่างเขาแน่น ทุกแรงดึงชักนำให้เขาเคลื่อนไปสู่ความมืดเบื้องล่าง หัวใจเขาเต้นแรงอย่างบ้าคลั่ง ทุกเส้นเลือดบนขมับปูดโปน สายตาเริ่มเห็นเพียงเงาสีแดงสลับดำ และภาพหนึ่งก็ปรากฏขึ้นในหัว เป็นภาพลูกสาววัยเด็ก รอยยิ้มสดใสที่เคยวิ่งมากอดเขา เสียงหัวเราะใสๆที่เคยก้องไปทั่วบ้าน ภาพนั้นเหมือนแสงสุดท้ายที่ยังคงเหลือในความมืดนี้ ทำให้เขาพยายามดิ้นสุดแรงอีกครั้ง เขาเงยหน้ามองปากบ่อ เห็นลูกสาวตัวจริงยังคงร้องไห้เรียกหา เสียงนั้นแผ่วบางแต่เต็มไปด้วยความจริงใจ ไม่เหมือนเสียงเลียนแบบเย็นเยียบที่ยังดังสะท้อนใกล้หู พ่อกัดฟัน กรีดร้องใต้น้ำอย่างไม่สนว่าปอดจะระเบิด แล้วเขาเหยียดแขนออกไป คว้ากำแพงบ่อที่ลื่นไปด้วยตะไคร่ ปลายนิ้วขูดเป็นแผล เลือดไหลออกมาเป็นทาง แต่เขายังพยายามลากตัวเองขึ้นทีละน้อย ทว่าเงาดำรอบตัวไม่ยอมปล่อย บางเงาเริ่มแทรกเข้ามาในบาดแผล เหมือนหนอนที่ไชเข้าไปในเนื้อสด ความเจ็บปวดรุนแรงจนสายตาแทบดับวูบ แต่เสียงลูกสาวด้านบนยังคงดังเรียก เสียงนั้นเป็นเหมือนเชือกเส้นสุดท้ายที่ผูกเขาไว้กับโลกมนุษย์ แล้วจู่ๆน้ำรอบตัวก็สั่นสะเทือน เสียงครืนจากใต้ก้นบ่อดังสนั่น ราวกับบางสิ่งยักย้ายกำลังขยับตัวตื่นขึ้น เงาดำทั้งหมดหยุดนิ่งชั่วขณะ ก่อนจะหันหน้าไปทางความว่างเปล่าด้านล่าง ร่างพ่อถูกทิ้งไว้กลางทาง แต่แรงดูดจากประตูมืดกลับรุนแรงขึ้น เขาถูกดึงร่างถลาไปยังช่องว่างนั้น สายตาพร่ามัวเต็มไปด้วยฟองอากาศและเลือด แต่ก่อนจะหลุดเข้าไป เขาเห็นบางสิ่งปรากฏขึ้นจากความมืด ดวงตาคู่มหึมาลืมขึ้น ขนาดใหญ่จนเต็มทั้งพื้นก้นบ่อ แสงขาวขุ่นในดวงตานั้นจ้องมาที่เขาโดยตรง เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นในหัว ไม่ใช่ภาษาใดที่มนุษย์เข้าใจ แต่เต็มไปด้วยความหมายที่กดดันจิตใจจนแทบแตกสลาย ในเสี้ยววินาทีนั้น พ่อรู้ว่าเขาไม่ได้จมอยู่ในบ่อธรรมดา แต่กำลังถูกลากเข้าสู่ที่ที่ไม่มีมนุษย์ควรจะไปถึงเลย ดวงตายักษ์ใต้ก้นบ่อยังคงจ้องเขาไม่กระพริบ แสงจากมันไม่ใช่ความสว่างแต่เป็นความขาวซีดที่บีบให้สติแตกสลาย เหมือนความคิดความทรงจำและทุกสิ่งที่เขาเคยเป็นกำลังถูกดูดออกไปทีละน้อย เสียงกระซิบดังขึ้นเรื่อยๆ ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเสียงเดียวแต่เป็นเสียงนับร้อยประสาน บางเสียงแหลมสูงบางเสียงต่ำทุ้ม ทั้งหมดแทรกเข้ามาในหัวก้องสะท้อนจนเลือดเริ่มไหลออกจากหู อยู่กับเรา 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 พ่อพยายามเอามืออุดหูแต่เสียงนั้นไม่ได้เข้าทางหู มันเข้ามาโดยตรงในสมอง เขาร้องลั่นแต่เสียงของเขาก็หายไปในน้ำ และเงาดำรอบกายก็กลับมาอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพียงจับดึง แต่เริ่มฉีกเนื้อจากแขนและขาของเขา ความเจ็บแสบแผ่กระจายไปทั่วร่าง เลือดสีเข้มพุ่งกระจายเป็นกลุ่มควันในน้ำ หัวใจเขาเต้นถี่ ตาของเขาสั่นพร่า แต่เมื่อเงยหน้าขึ้นไปเขายังเห็นลูกสาวยืนอยู่ริมบ่อ ร่างเล็กๆนั้นยังคงร้องไห้ เสียงนั้นสั่นเครือแต่เป็นเสียงจริงเสียงที่เขารู้จักมาตลอดชีวิต เขากัดฟัน ความเจ็บปวดราวกับถูกฉีกเป็นพันชิ้น แต่เขายังไม่ยอมให้ตัวเองหลุดเข้าไปในช่องว่างเบื้องล่าง มือหนึ่งของเขายังคว้าขอบตะไคร่ไว้แน่น ปลายนิ้วแหว่งฉีกเลือดหยดเป็นทาง แต่เขายังปีนขึ้นทีละน้อย ทุกครั้งที่ขยับขึ้นเงาดำก็โถมใส่ แต่แรงนั้นเริ่มอ่อนลงราวกับพวกมันหวาดกลัวบางอย่างที่กำลังตื่น เสียงคลื่นลึกใต้ก้นบ่อดังขึ้นอีกครั้ง แรงสั่นสะเทือนทำให้น้ำแตกเป็นคลื่น เงาดำนับร้อยกระจัดกระจาย แต่ดวงตายักษ์ย้ายยังคงเปิดกว้างจ้องเขาไม่หยุด จู่ๆน้ำรอบตัวก็เปลี่ยนสี จากขุ่นดำกลายเป็นสีแดงเข้มเหมือนเลือด กลิ่นคาวแรงจนแทบขาดใจ ร่างกายเขาจมอยู่ในมหาสมุทรของเลือดแทนน้ำ และภายในเลือดนั้น เขามองเห็นเงาร่างผู้คนมากมายลอยวน แต่ละร่างซีดขาวใบหน้าแหลกเหลว บางคนยังอ้าปากร้องขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา หัวใจพ่อแทบแตกสลาย นี่คือที่ที่วิญญาณผู้คนถูกกักขังมาตลอดกาล บ่อน้ำเก่านี้ไม่ใช่เพียงบ่อ แต่มันคือประตูลงสู่นรกที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืด แล้วเสียงลูกสาวจริงๆก็ดังขึ้นอีกครั้งจากด้านบน พ่อพ่อจับมือหนูสิ เขาเงยหน้าขึ้น เห็นแขนเล็กๆของลูกสาวยื่นลงมาเหนือปากบ่อ มือสั่นเทาแต่เต็มไปด้วยความหวัง พ่อกรีดร้องใต้น้ำ เหยียดแขนออกไปสุดแรง ปลายนิ้วใกล้จะถึงกัน แต่ในเสี้ยววินาทีนั้นเอง เสียงกระซิบจากเบื้องล่างก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนราวกับพูดอยู่ข้างหู ถ้าออกไปลูกเจ้าจะอยู่แทน หัวใจพ่อหยุดเต้นไปชั่วขณะ แขนที่กำลังเอื้อมไปหาลูกสั่นสะท้าน เขารู้ว่ามีบางสิ่งกำลังรอให้เขาเลือก เลือกระหว่างตนเองหรือเลือดเนื้อของตัวเองที่จะถูกทิ้งไว้เบื้องล่าง ปลายนิ้วของพ่อยังคงสั่นอยู่กลางน้ำสีเลือด แขนเล็กๆของลูกสาวยื่นลงมาจากปากบ่อ แสงรางๆจากดวงจันทร์ด้านบนส่องกระทบทำให้เห็นน้ำตาที่ไหลไม่หยุดบนใบหน้าเธอ เสียงกระซิบจากเบื้องล่างดังซ้ำอีกครั้ง คราวนี้ทุ้มต่ำกว่าเดิมจนกระดูกสันหลังเขาเย็นวาบ ออกไปสิแต่ให้เด็กคนนั้นอยู่แทน เงาดำรอบตัวพ่อหยุดนิ่ง เหมือนพวกมันกำลังรอการตัดสินใจ ทุกคู่ตาขาวซีดหันขึ้นไปมองที่ปากบ่อ จ้องไปที่ลูกสาวของเขาราวกับกำลังหิวกระหาย หัวใจพ่อแทบแตกสลาย เลือดในร่างไหลออกมากับบาดแผลนับไม่ถ้วน ร่างกายเจ็บปวดจนแทบขยับไม่ได้ แต่ภาพลูกสาวจริงๆที่ยังยืนอยู่ด้านบน เสียงร้องเรียกที่สั่นเครือ คือสิ่งเดียวที่ยึดเขาไว้ไม่ให้แตกสลาย เขาหลับตาแน่น หูยังคงได้ยินเสียงกระซิบ เสียงหัวเราะเย็นเยียบและเสียงคร่ำครวญของวิญญาณรอบกาย ทั้งหมดผสมกันเป็นเสียงเดียวที่กดดันจนเกือบเสียสติ แต่ในความมืดนั้น เขานึกถึงคืนหนึ่งเมื่อหลายปีก่อน คืนที่ลูกสาวตัวเล็กๆป่วยหนัก นอนซมอยู่บนเตียง เขาเฝ้าอยู่ข้างๆจับมือเธอไว้ทั้งคืน ไม่เคยปล่อยจนกว่าลูกจะลืมตาขึ้นมายิ้มให้ในเช้าวันต่อมา พ่อจะไม่มีวันปล่อยมือของหนู คำพูดเก่าดังก้องในหัว และในวินาทีนี้มันคือคำสัญญาที่เขาไม่อาจหักหลังได้ พ่อสูดน้ำเข้าเต็มปอดอีกครั้ง ความเจ็บปวดแล่นขึ้นสมองจนเกือบสลบ แต่เขายังรวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย เหยียดแขนออกไปหาลูกสาวด้านบน เสียงคำรามจากก้นบ่อดังสนั่น ดวงตายักย้ายเบื้องล่างเปิดกว้างจนเกิดแรงสั่นสะเทือน เงาดำนับร้อยกรูกันเข้ามา แต่พ่อกัดฟันตะโกนก้องในใจ เอาฉันไปแทน มือเล็กๆของลูกสาวคว้าเข้ากับมือที่แตกแหว่งของเขา สัมผัสอุ่นนั้นเหมือนแสงสุดท้ายในนรกมืด พ่อผลักร่างลูกสาวออกไปทางปากบ่อ ใช้แรงทั้งหมดส่งเธอขึ้นไปสู่ความปลอดภัย ในเสี้ยววินาทีนั้นเอง เงาดำนับร้อยกระโจนเข้าครอบร่างพ่อ แรงดึงมหาศาลฉีกเขาออกจากกำแพงบ่อ ลากลงไปสู่ความมืดที่ไม่มีสิ้นสุด เสียงสุดท้ายที่เขาได้ยิน คือเสียงลูกสาวกรีดร้องเรียกพ่อ ก่อนที่โลกทั้งใบจะดับวูบ เหลือเพียงความมืดและเสียงกระซิบที่เย็นเยียบ เจ้าคือของเราแล้ว ความมืดโอบรัดรอบกายพ่อเหมือนโลงศพที่ไม่มีฝา เขาถูกลากลงลึกเรื่อยๆจนร่างกายไม่รู้แล้วว่าอยู่ตรงไหน น้ำรอบกายหนักหน่วงเหมือนหินพันตันกดทับ แต่เสียงกระซิบยังคงดังไม่หยุด เจ้าคือของเราแล้วเจ้าจะไม่มีวันออกไป เสียงนั้นแตกกระจายอยู่ในหัว ก้องสะท้อนเหมือนมีร้อยพันคนพูดพร้อมกัน แต่ทุกคำชัดเจนจนหัวใจบีบรัดแน่น ดวงตายักย้ายเบื้องล่างยังคงเปิดกว้าง มันส่องแสงซีดๆจับจ้องร่างพ่อเหมือนสัตว์นักล่าจ้องเหยื่อ และในเงาสะท้อนของตานั้น เขาเห็นตัวเองไม่ใช่ในร่างมนุษย์ แต่เป็นเงาสีดำบิดเบี้ยวเต็มไปด้วยแขนขาที่ผิดรูปร่าง ร่างของเขากำลังถูกกลืนไปทีละน้อย ผิวหนังแตกออกเป็นเส้นแหว่ง จากแผลแต่ละแผลมีมือเล็กๆยื่นออกมา กำลังไขว่คว้าไปในความมืด เขาอยากกรีดร้อง แต่เสียงก็ติดอยู่ในลำคอ ฟองเลือดผุดออกจากปากแทนคำพูด ขณะนั้นเอง เขาได้ยินเสียงบางอย่างแตกต่างจากเสียงกระซิบ เป็นเสียงเล็กๆแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น เสียงลูกสาวจริงๆก้องกังวานในหัว พ่ออย่าหายไปอยู่กับหนูนะ น้ำตาไหลออกมาพร้อมเลือด หัวใจพ่อพองโตขึ้นมาอีกครั้ง เขารู้ว่าลูกสาวยังปลอดภัยยังอยู่ด้านบน ยังรอให้เขากลับไป เขาพยายามดิ้น มือที่เต็มไปด้วยบาดแผลยังควานหาทางออก เขาตะปบไปที่กำแพงบ่อที่กลายเป็นเนื้อสั่นไหว แต่ยิ่งดิ้นก็ยิ่งถูกมัดแน่นด้วยแขนเล็กๆที่ผุดออกจากตัวเอง เสียงกระซิบหัวเราะเยาะ ไม่มีใครหนีไปได้เจ้าคือส่วนหนึ่งของเราแล้ว แต่ในเสี้ยววินาทีหนึ่ง สายตาพ่อเหลือบไปเห็นบางสิ่งแปลกตา ตรงกำแพงเนื้อด้านซ้าย มีรอยแยกเล็กๆส่องแสงขาวริบหรี่เหมือนรอยแตกของเปลือกโลก แสงนั้นอบอุ่นแตกต่างจากความมืดรอบกาย ราวกับเป็นทางออกเพียงหนึ่งเดียว พ่อกัดฟัน ใช้แรงเฮือกสุดท้ายฉีกมือเล็กๆที่พันรอบตัวออก เจ็บปวดจนเหมือนถูกเผาไหม้ทั้งร่าง แต่เขายังฝืนดึงตัวเองให้เคลื่อนไปทางรอยแสงนั้น ดวงตายักย้ายเบื้องล่างเบิกกว้าง แรงสั่นสะเทือนรุนแรงจนทั้งบ่อสถาน เสียงกระซิบกลายเป็นคำรามเกรี้ยวกราด อย่าคิดหนีเจ้าคือของเรา แต่พ่อไม่หยุด ทุกแรงที่เหลือถูกทุ่มไปที่การมุ่งหน้าสู่รอยแสงนั้น ขณะที่แขนเน่าเฟนับร้อยพยายามฉุดรั้ง เลือดพุ่งกระจายไปทั่วน้ำ โลกทั้งใบเหมือนจะฉีกออกจากกัน เขายื่นมือไปถึงรอยแตก ปลายนิ้วสัมผัสแสงอุ่น และทันใดนั้น เขารู้สึกเหมือนร่างกายถูกฉุดออกจากบาดาลมืด แรงมหาศาลดึงเขาฉีกผ่านกำแพงเนื้อ ทิ้งความมืดและเสียงกระซิบไว้เบื้องหลัง ในวินาทีที่เขาพุ่งออกมา เขามองเห็นเพียงแสงขาวจ้า ก่อนที่สติทั้งหมดจะดับวูบลงในทันที แสงขาวนั้นเจิดจ้าจนเหมือนเผาเปลือกตาของพ่อ ร่างกายเบาหวิวราวกับทุกความหนักหน่วงถูกทิ้งไว้ในบ่อมืดเบื้องหลัง เขาสูดหายใจเฮือกใหญ่เต็มปอด ครั้งแรกในรอบนานแสนนานที่รู้สึกถึงอากาศจริงๆ กลิ่นดินชื้นและกลิ่นหญ้าตัดสดตีขึ้นมา เสียงลมพัดผ่านใบไม้ดังแผ่วเบา เขาลืมตาขึ้นช้าๆ ท้องฟ้ายามค่ำยังคงมืด แต่แสงจันทร์เต็มดวงส่องลงมาตรงปากบ่อ เหมือนเป็นดวงไฟนำทางกลับสู่โลกมนุษย์ ริมบ่อมีเงาร่างเล็กๆยืนคอยอยู่ ลูกสาวของเขาตัวสั่นเทาน้ำตาไหลพราก เมื่อเห็นพ่อโผล่ขึ้นมาเหนือผิวน้ำ เธอร้องเรียกด้วยเสียงแต่พร่า พ่อ พ่อพยายามว่ายฝ่าไปที่ขอบบ่อ แขนขาแทบไร้แรง ทุกบาดแผลยังเจ็บแสบเหมือนถูกไฟลน แต่สายตาที่เต็มไปด้วยความหวังของลูกสาว คือเชือกเส้นเดียวที่ดึงเขาให้ไม่หยุด ลูกสาวทรุดลงคุกเข่า เหยียดแขนเล็กๆยื่นมาอีกครั้ง มือสั่นเทาแต่มั่นคง พ่อเอื้อมมือออกไป ปลายนิ้วเปียกชื้นสัมผัสกับมืออบอุ่นของเธอ ในวินาทีที่มือสัมผัสกัน เสียงกระซิบจากใต้บ่อก็แผดร้องขึ้นพร้อมกัน ไม่ใช่เสียงเย็นชืดเหมือนก่อน แต่เป็นเสียงกรีดร้องโหยหวนเหมือนหมื่นวิญญาณถูกฉีกกระชาก พื้นดินรอบบ่อสั่นสะเทือน น้ำกระเพื่อมแรงจนกระเด็นเป็นฝอย พ่อรู้ได้ทันทีว่ามันไม่ยอมปล่อยเขาไปง่ายๆ เงาดำจำนวนมากผุดขึ้นจากผิวน้ำ แขนซีดๆยื่นขึ้นมาไขว่คว้า แต่ลูกสาวออกแรงดึงสุดชีวิต แม้ร่างเล็กของเธอแทบถูกฉุดตกลงไปด้วย พ่อกัดฟัน รวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย ยันกำแพงบ่อแล้วโถมตัวขึ้นพร้อมแรงดึงของลูกสาว ร่างทั้งร่างหลุดพ้นจากน้ำพุ่งขึ้นไปบนพื้นดิน เขากลิ้งตัวออกมาเปียกโชกหอบหายใจอย่างบ้าคลั่ง ลูกสาวโผล่เข้ากอดทันที กอดแน่นเหมือนจะไม่ยอมให้เขาหายไปอีก แต่เสียงใต้บ่อยังไม่เงียบ มันคำรามดังก้องจนพื้นดินสั่นไหว น้ำในบ่อเดือดพล่าน ดวงตายักย้ายสีซีดยังลอยเด่นอยู่ในความมืดใต้ผิวน้ำ จ้องขึ้นมาด้วยความโกรธเกรี้ยว พ่อกอดลูกสาวแน่น ทั้งคู่ถอยห่างจากขอบบ่อ แต่ไม่ทันได้ก้าวไปไกล น้ำในบ่อก็พุ่งขึ้นเป็นสาย สาดกระเซ็นเหมือนจะดึงพวกเขากลับลงไปอีกครั้ง เสียงกระซิบกลายเป็นคำสาปแช่งชัดเจน ไม่มีใครหนี ไม่มีใครหนี ดวงตายักย้ายเบื้องล่างยังไม่ปิดลง และบ่อที่ควรเป็นเพียงแอ่งน้ำเก่าแก่ กลับส่องแสงซีดเหมือนประตูนรกที่ยังเปิดอยู่ รอวันที่มันจะได้บางสิ่งกลับคืนไปอีกครั้ง พ่อหอบหายใจหนัก แขนกอดลูกสาวแน่นเหมือนจะไม่ยอมปล่อยอีกแล้ว เสียงคำรามจากบ่อค่อยๆแผ่วลง แรงสั่นสะเทือนหยุดนิ่งไปทีละน้อย ผิวน้ำที่เดือดพล่านกลับสงบลง เหลือเพียงคลื่นเล็กๆสะท้อนแสงจันทร์ส่องประกายวับวาว ดวงตายักย้ายที่เคยมองขึ้นมาก็จมหายไปในความมืด เหลือไว้แค่ความเงียบที่น่าขนลุก พ่อและลูกสาวยังคงกอดกันอยู่ริมบ่อ หัวใจของทั้งคู่เต้นแรงประสานกัน แต่ในความอบอุ่นนั้นยังคงเจือด้วยความกลัว พ่อหันไปมองบ่อน้ำอีกครั้ง รู้ดีว่ามันไม่ใช่เพียงบ่อเก่าแก่ธรรมดา แต่คือทางเชื่อมไปสู่ความมืดมิดที่ไม่ควรถูกเปิดออก เขาลุกขึ้นช้าๆประคองลูกสาวให้อยู่ข้างหลัง แล้วเอ่ยเสียงสั่นแต่หนักแน่น เราจะไม่กลับมาที่นี่อีก ลูกสาวพยักหน้าทั้งน้ำตา จับมือพ่อไว้แน่นไม่ยอมปล่อย ทั้งสองค่อยๆเดินออกห่าง ทิ้งบ่อน้ำไว้ข้างหลัง ในความเงียบสงัดของคืนมืด ทว่าก่อนจะหายลับไป สายลมเย็นวูบหนึ่งก็พัดผ่านมา เสียงกระซิบแผ่วเบาดังลอยขึ้นจากก้นบ่อ คล้ายคำสัญญาที่ไม่สมบูรณ์ เจ้าหนีไปได้แต่ประตูนี้ยังไม่ปิด พ่อหยุดชั่วครู่ แต่ไม่ได้หันกลับไปมอง เขาเพียงกุมมือลูกสาวแน่นขึ้น แล้วก้าวเดินต่อไปในความมืด โดยรู้ว่าเขายังมีสิ่งสำคัญที่สุดอยู่เคียงข้าง และบ่อน้ำเก่าแก่ก็ยังคงรอคอยเหยื่อรายต่อไปอย่างเงียบงัน